ยายก็สิมาเว้าคือเก่าล่ะเนาะ เพราะว่าอยู่มากะจนอายุ 60 กะสิเว้าในเรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะ ถ้าว่าบาปบุญคุณโทษนี่ ยายก็คิดว่ามีจริงเนาะ สำหรับยาย แต่คนอื่นยายก็บ่ฮู้ บาดนี้ แต่บาดนี้ยายสิเว้าว่าชาติหน้านั่นมีอยู่บ่ แต่ว่าเพิ่นว่ามีเนาะ แต่ว่ายายก็มองบ่เห็น แล้วบัดนี้ยายก็ดำเนินชีวิตคือในปัจจุบันนี้ ยายบ่รอชาติหน้าจั่งซี้นะ เพราะว่ายายมองบ่เห็น อันคือว่ายายอยากเฮ็ดหยัง ยายต้องเฮ็ดในเดี๋ยวนี้ ในชาตินี้ ไอ้ในเรื่องที่มันถูกมันควรนะ ถ้าแม่นเรื่องบ่ถูกบ่ควร ยายก็บ่อยากเฮ็ด ยายก็สิบ่เฮ็ด เพราะว่ายายคิดว่ายาย มันบ่มีชาติหน้า ในโตยายเว้าเดี๋ยวนี้ มันเป็นชาตินี้และกับปัจจุบันนี้เท่านั้น คนอยู่ในแผ่นดินเฮานี่นะ แผ่นดินไทยนี่ล่ะ เอ้า สมมุติ อยากได้เงินก็ไปหาเงิน เดี๋ยวนี้ ความคิดยาย ยายอยากได้เงิน เนี่ย มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ยายก็คือหาเงิน คือที่ได้มาเว้าแวะๆ อยู่นี่ก็คือหาเงิน ในชาตินี้ ถ้าบ่มีคำว่าในชาตินี้นี่ ยายเซาเฮ็ดเลยคลิปเนี่ย คันว่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้แล้วไปรอชาติหน้า ยายบ่เฮ็ด ยายสิเฮ็ดเอาในชาตินี้เนี่ย มั่นใจเต็มร้อยว่า เว้าอยู่นี่ แบบนี้ มีเงินมาใช้แท้ในชาตินี้ ถ้าปราบใดบ่กล้ามาเว้ามาปากอยู่ในนี่ แล้วเลยบ่มีเงินมาใช้แท้ๆ ในมื้ออื่นมื้อฮือนี่ละ บ่ต้องไปว่าเป็นเท่าใดดอก คือหาใช้แต่ละมื้อละมื้อเนาะ เพราะว่ามันมีความอยู่ในใจของยายนี่ ขึ้นมาอีกในมื้อนี้ คือต้องเว้าแบบนี้ เพราะว่าใจมันอยากเว้า เฮาเป็นนักครีเอเตอร์ เฮาคิดอยากเว้าแบบใด เฮาออกมาเว้าได้เลย เฮาสิได้เปรียบหมู่กว่าผู้เพิ่นเบิ่ง เอ้า ได้เปรียบหมู่มันเป็นจั่งใด พัดสิว่า อุ้ย มันก็เป็นอันคือการกล้าแสดงออกแบบนี้นะ ยายนี่ ยายก็บ่ได้อิหยังมาดอกคำว่าได้เปรียบ แต่ว่ายายได้ระบายความออกไปในเฟซให้เพื่อนๆ ถ้าเฮาฮู้กันหมดทุกคน ถ้าเห็นคลิปยายเนาะ